ลุงนิดบริหารออกแบบยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะปลูกอะไรก็ปลูกครับ
ไม่ได้ออกแบบเลย
ไม่ได้ออกแบบอะไรเลย
ขุดสระหนึ่งลูกสร้างบ้านเล็กๆหนึ่งหลัง
ครับ ครับแถวบ้านลุงไม่ค่อยมีไม่มีใครทำ
แต่ลุงนิดนี่คิดแตกต่าง
ครับ
ไม่ได้ทำพืชไร่เหมือนคนอื่น
ครับ
หันมาทำสวนแบบนี้เลย
ค่อยทำทีละนิดทีละหน่อยอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเยอะ ถ้าทำพวกไม้ป่าพวกฝรั่งเนี่ยหลายปีมันจะเก็บผลผลิตได้ก็ปลูกพืชผักอายุสั้นก่อนครับหอมผักชีพริกมะเขืออะไรกันนี้ครับแล้วก็หัดตอนกิ่งไม้กิ่งพันธุ์ครับหาตลาดส่งกิ่งพันธุ์ด้วยอะไรด้วยครับเราทำปุ๊บเราออกตลาดแล้วมันจะเห็นช่องทางไปเรื่อยครับถ้าคนขยันนะเนาะเงินอยู่ในอากาศนะเนาะ ใครมองเห็นก็เอาได้มือใครยาวก็สาวได้สาวเอาครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่ชาวสวนยุคใหม่ครับสำหรับมื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามาชมบรรยากาศบ้านสวนครับช่วงนี้กำลังแดดฮ้อนฮ้อน แต่ว่ารู้สึกย่างเข้ามาหมองนี้เย็นซวยๆเลยเพราะว่ามีต้นไม้หลายครับต้นไม้ให้ออกซิเจนเฮ็ดให้บรรยากาศดีพุ่นนะครับลมพัดว่อยๆดีแฮงพี่น้องครับสำหรับพิกัดแปลงมื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านใหม่ครับตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเองเมืองย่าโม นี่ครับเจ้าของแปลงเฮากำลังนั่งสบายใจอยู่ใต้ร่มไม้สวัสดีครับลุงนิดครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ สุดยอดเลยสวนสะอาดเลย
ครับ
ครับผม
มาชิมฝรั่ง
<laughs> ผลผลิตในสวนบ่ครับลุงนิดครับ
ครับ
โอ้เขาทาแห้งย่างเขามาในสวนลุงนิดนี่คือหญ้ามันหายไปไหนหมดลุงนิด
<laughs> ลุงนี้ตัดมัน
<laughs> ตัดหญ้าออกหมดเลย
ครับยังไม่ทันให้ดอกมันแก่เราตัดก่อน
ครับ
ครับเราตัดก่อน
โอ
มันก็
้
พอเราก็ตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันที่มันไม่มีดอกขยายพันธุ์มันก็จะเริ่มห่างบางไปเองครับ
ครับ
มันจะหมดไปเอง
จะเริ่มหมดไปเอง ปัจจุบันนี้เข้าปีที่เท่าไหร่ล่ะครับกับการทำสวน
ปีที่3ครับ
3 ปีในพื้นที่กี่ไร่ครับ
5 ไร่ครับ
5 ไร่ทำอะไรบ้างครับลุงนิดปลูกอะไรบ้างครับ
ก็ปลูกผสมผสานครับก็มีปลูกยางนาไว้เก็บเห็ดเนาะ ปลูกยางนาปลูกฝรั่งปลูก น้อยนามะม่วง บักเบนตะคบอะเนาะ
ครับ
ครับมะละกอ มะพร้าวน้ำหอมกล้วย
เยอะ
ขนุน
เยอะเยอะมาก
<laughs> หลายอย่างผักหวานปลากระบุกครับ
<laughs>
อีลอกนะอีลอกกระบุกครับ
ครับผมผักหวานปลากับมีอันนี้ต้นกระบุกนี่อยู่ใต้ต้นไม้อย่างนี้เลยบ่ลุงนิดเนี่ย
ครับนั่นครับนั่นก็มีครับ นู่นต้นบาน
ครับ สุดยอดเลยเฮ็ดมา3
สะเดา
ปีแล้วเป็นยังไงครับผลตอบรับกับการทำสวน
ก็ดีครับอยู่ได้เลยครับอยู่ได้ครับ
ครับ อยู่ได้สบายเลย
ครับ
มีรายได้เยอะไหมครับ
มีรายได้มีบางทีก็เยอะครับ อย่างผลผลิตต่อเราช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เราก็ตอนกิ่งไม้ครับตอนกิ่งพันธุ์ของไอ้บักเบน
ครับ
ฝรั่งสะเดาจืดครับส่งตลาดต้นไม้ได้ครับ
โอ
ก็อยู่ได้ผักหวานป่าเนี่ยก็ตอนได้ครับ
้ ครับ
ครับผักหวานป่าก็มีเยอะ
นอกเหนือจากขายผลผลิตขายหน่วยแล้วเราก็สามารถตอนกิ่งส่งตลาดขายต้นไม้ได้
ครับ
สุดยอดเลย
ครับอยู่ได้ครับ
ขออนุญาตให้ลุงนิดพายางชมสวนนะครับ
ครับ
แล้วมีการเลี้ยงปลาด้วยไหมครับนี่ลุงนิด
ก็มีนิดหน่อยครับ
ครับ มีขุดบ่อเลี้ยงปลาด้วย ถือว่าครบวงจรเลย
ครับ อันนี้ตะครบยักษ์ครับ ลูกใหญ่ๆครับ
ครับผม มีกิ่งพันธุ์ตะขบยักษ์กับมีน้ำ
ครับ ครับนี่ก็ขายกิ่งละ250
นะครับ
บาท
ครับผม
ครับ แล้วก็มีพวกทองอุไรครับ
โอ้โห อันนี้คือต่อยอดจากการเก็บผลผลิตไปแล้วต้นไม้ใหญ่เฮาก็สามารถขายไปได้ฮอดกิ่งพันธุ์เนาะครับเนาะ
เนี่ย ครับ ใช่ครับ
บ่ได้หยุดแค่พี่น้องอย่าเพิ่งไปมองครับทำการเกษตรสิขายแต่ผลผลิตกิ่งก็ขายได้คือกัน
ใช่ ขายได้ครับขายกิ่งพันธุ์จะได้เยอะกว่าขายพวกผลผลิตอีกครับ
ครับผม ได้เยอะกว่าอีก
ใช่ครับ
แล้วพันไม้ในสวนลุงนิดนี่เรียกว่าครบร้านต้นไม้อยากได้อะไรมีหมดเลย
ครับ ครับ
มีกิ่งยางนาตอนขายด้วยไหม
เอาไม่มี <laughs> มีพวกมะนาวเนี่ย
<laughs> ครับ
มะนาวฝรั่ง ตะครบ
ครับผม
ครับ
สุดยอดเลย
แล้วก็พวกทองอุไรทองอุไรเนี่ย
ครับอ๋ออันนี้
ช่วงแรกๆจะขายดีมากเลยครับนี่
ครับผม
มัน ทองอุไรมันเป็นดอกทั้งปีเนาะ
ครับ
มันเป็นสีของในหลวงพระเจ้าอยู่หัวสีเหลืองทุกคนต้องปลูกกันหน้าบ้านที่สวนอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
ช่วงแรกๆจะขายดีมาก
ครับผม
ครับ
อันนี้ทองอุไรจำหน่ายอยู่ที่ราคาจักบาทครับ
อันนี้ลุงนี้ส่งเขาต้นละ25 บาทเองครับ
25 บาท
ครับ
อันนี้มีลูกค้ามาซื้อหรือยังครับเนี่ย
มีลูกค้ามาซื้อเลยครับ
ครับ
เขาสั่งจอง ลุงนิดไปแล้ว500 ต้นครับ
สั่งจองไว้500ต้น
อันนี้ลูกค้าเอาหมดแล้ว
อันนี้มีเจ้าของเบิดแล้ว
ครับผม
โอ้ สุดยอดเลย ถือว่าเฮ็ดได้แล้วก็ขายได้จริงนำแรกเริ่มเดิมที่เดี๋ยวขออนุญาตถามที่ไปที่มาก่อนนะลุงนิดเนาะ
ครับ ครับ ครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงก่อนจะมาทำสวนครับ
ก่อนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นเขาจะทำไร่เลื่อนลอยครับปลูกมันสำปะหลัง ปลูก ข้าวโพดปลูกอะไรพวกนี้ครับ พอดีลุงนิดมาซื้อไว้กับลุงนิดคิดไม่เหมือนเขาอะเนาะลุงนิดอยากจะปลูกป่าเป็นคนชอบปลูกป่าครับ มีข้างบ้านลุงนิดจะปลูกผักหวานไปประมาณ1,000 กว่าต้นครับสวนตรงบ้านผักหวานป่าเนาะ
ครับ
ที่พอเขาขายที่ตรงนี้มันเจาะน้ำบาดาลได้ ครับลุงนิดก็เลยมาซื้อที่ตรงนี้เจาะน้ำตอนช่วงนั้นก็ขาดแคลนน้ำก็มาซื้อน้ำที่สวนลุงนิดพอเลิกขายน้ำลุงนิดก็เลยปลูกต้นไม้ต่อเลยครับทำสวนเกษตรได้3 ปีครับตรงนี้
ครับผม
ครับ
พื้นที่5 ไร่
อะไรครับ
ลุงนิดบริหารออกแบบยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะปลูกอะไรก็ปลูกครับ
ไม่ได้ออกแบบเลย
<laughs> ไม่ได้ออกแบบอะไรเลย
ขุดสระหนึ่งลูกสร้างบ้านเล็กๆหนึ่งหลัง
ครับ
หลังจากนั้นอยากปลูกอะไรก็ปลูกเลย
ครับตอนแรกลุงปลูกดาวเรืองก่อนครับ
ครับ
ดาวเรืองก็ได้ดีครับแต่ลุงแพ้หนอนแพ้ยาสารเคมีเลยเลิกปลูกครับ
ก็เลยเลิกปลูก
ครับ
ปัจจุบันนี้หันกลับมาทำเกษตรแบบปลอดภัย
ครับ
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงที่เป็นอันตรายนะลุงนิดเนาะ
ไม่ใช่ยาฆ่าแมลง ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ความรู้สึกหลังจากที่ทำสวนแบบนี้มา
รู้สึกว่ามีความสุขครับมีความสุขได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับต้นไม้เย็นๆเนาะมีความสุขครับแล้วก็คิดว่าโครงการวันข้างหน้าเราก็แก่ไปเรื่อยๆทำอะไรไม่ได้เนาะก็เก็บเห็ดขายเนาะครับเนาะ เก็บเห็ดไอ้พวกที่ปลูกยางนาไว้500 ต้นนะ
ครับ
ครับเดี๋ยวว่าเก็บเห็ดขาย
เก็บเห็ดละโงกขายได้เลย
ใช่ครับ
โอ้ ต้องมานอนเฝ้าได้ในลุงนิดถ้าเห็ดออก
ก็ ต้องมานอนว่า
ไม่งั้นนี่คนมาเก็บก่อนแน่เลย <laughs>
<laughs> ครับ
คนบ้านเราเนี่ยลุงนิดเวลาเห็นเห็ดดอกสวยๆนี่คันไม้คันมือนะอยากเก็บ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ครับผมไปขออนุญาตเดินชมไปเรื่อยๆครับลุงนิดในปัจจุบันนี้คือเจอปัญหาไหมครับสำหรับการทำสวน
ครับ ปัญหาไม่เจอนะครับ
ครับ
ไม่เจอเพราะว่าเราไม่ใช่สารเคมีอะไรเนาะ
ครับ
จะมีปัญหาอะไร
แล้ง
ไม่มีนะครับไม่มี
แล้งมีไหมครับแล้ง
มี ปัญหาแล้งเราก็มีน้ำบาดาลนะเนาะ
ครับ
ก็ ไม่เป็นอะไร
ครับผม
ครับ
หน้าแล้งก็โชคดีหน่อยที่เรามีน้ำบาดาล
ครับผม
นะครับ
ครับ
โอ้ยสุดยอดแห้งเลยครับเด้อลุงนิดไม่ได้แบ่งสรรปันส่วนไม่ได้ทำเป็นโซนเลยนะนี่
ไม่ได้ทำกับปนกันเลยครับ
ปนกันเลย
ครับ
อยากปลูกอะไรก็ปลูกเลย
ครับ
โอ้สุดยอดแล้วทีนี้น้ำปัจจุบันนี้ใช้น้ำอะไรรดต้นไม้ครับ
ใช้น้ำบาดาลครับ
น้ำบาดาล
ครับ
แล้วผมไม่เห็นสปริงเกอร์เลย
นี่ครับนี่เดินแป๊บมาเนี่ยครับ <laughs> นี่ครับแป๊บหน้ามา
เดินท่อแป๊บมาเลยเด้อพี่น้องเด้อขนาด1
ครับ
นิ้ว
ครับ
พากลางสวนไปเลย
ครับ
ทำ
แล้วก็มี สูบครับลุงนี้สูบลาดสวนเลยจะตั้งสูบ ไอ้หน้าสามครับ3 นิ้วครับ
ครับ
สูบรถสวนเลยวางสายยาวมาถึงนี่เลยครับ
ครับอ๋อการรดน้ำนี่ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์
ไม่ใช่เลยครับสูบลาดเลย
เปิดน้ำทิ้งไว้เลย
ใช่
เอ้าแสดงว่าในทั่วพื้นที่นี้ต้นไม้ได้รับหมดเลย
ครับ ได้รับหมดเลยครับ
เพราะว่ารากเขาไปทั่วพื้นที่แล้วเนาะลุงนิดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ปัจจุบันนี้เพราะว่าต้นไม้นี่โอ้ยระยะห่างต่อต้นนี่คำนวณได้ไหมลุงนิด
ไม่ได้มันอยากปลูกยังไงก็ปลูกครับ
ครับ
คือเราคิดว่า เมื่อมันโตแล้วเราก็จะเลือกเอาต้นที่ดีที่สุดไว้ใช่ไหมครับต้นที่ไม่ดีเราก็ตัดทิ้ง
ครับ
ตอนนี้ก็ปลูกมันทีๆให้มันคุมหญ้าไปก่อนครับปลูกให้มันคุมหญ้าไปก่อน
โอ้
ครับ
ครับทีนี้ปัจจุบันนี้ทำมา3 ปีแล้วเป็นยังไงครับรายได้มาจากไหนบ้างลุงนิดในสวน
รายได้ก็ จากขายผลไม้ขายต้นพันธุ์ขาย นี่ครับอยู่ได้ครับ
ได้ทั้งปีไหมครับ
ได้ทั้งปีครับ
เฉลี่ยต่อเดือนได้ไหมลุงนิดจะได้เป็นกำลังใจให้คนดูหน่อยสักหน่อยนึง
ต่อเดือนก็ได้คือวันหนึ่งไม่ขาดวันละ600-700ได้ทุกวันครับ
<laughs> 600-700
ครับผม
เอ้าปกติเราไปทำงานแถวบ้านเรานี่กว่าจะได้600ต้องตากแดดเหนื่อยนะ
โดยเฉลี่ย ตากแดดใช่ใช่ครับ
ครับ ลุงนิด600-700นี่ได้มายากไหมเอ้าทำสวนนี่
ก็ไม่ยากครับอย่างลุงนี้ตอนกิ่งไม้นี่เนาะ อาทิตย์หนึ่ง ตอนอย่างกิ่งทองอุไรน่ะลุงนิดตอน500ต้นเนี่ยก็ตอนประมาณ4 วัน
ครับ
ทีนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นรากพอมันเป็นรากแล้วก็ตัดลงไปชำนี้ก็ประมาณ3 วัน
ครับ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่เขามาเอาในลุงนิดก็ได้ละ10,000
ครับ
กว่าบาทครับ
โอ้ยทำงาน
ก็ทำประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ได้10,000 กว่าบาท
ครับ
โอ้สุดยอดเลย <laughs> โอ้สุดยอดมากเลยครับลุงนิดไปครับขออนุญาตเดินไปชมเรื่อยๆ
อยู่ได้ครับ ครับเอาได้ดีเอ่ย
แล้วที่ห่อถุงขาวๆนี่คือผลผลิตในอนาคตใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับอันนี้
ห่อฝรั่ง
ฝรั่งไอ้สีชมพูอะครับ
อ๋อไส้แดงป่ะครับ
ใช่ใช่
ในสวนลุงนิดนี่มีฝรั่งพันธุ์อะไรบ้างครับเผื่อมีคนสนใจกิ่งพันธุ์
นี่ อ๋อมี ชมพูพันทิพย์แล้วก็หวานพิรุณแล้วก็กิมจูครับ
ครับ ครับ
นี่สามอย่างครับ
ครับผม ลุงนิดแนะนำพันธุ์ไหนกว่าเพื่อนครับ
ก็ได้ทุกพันธุ์ครับมัน ช่วงอย่างฝรั่งสีแดงฝรั่งสีชมพูนี่มันก็จะได้ราคาหน่อยเนาะ
ครับ
ครับมันก็ได้ราคาโลเนี่ยมันก็หลายบาทกิ่งพันธุ์ก็ขายได้แพงเนาะอย่างกิ่งพันธุ์กิมจูลูกนี้ขายกิ่งละ35 บาทสามกิ่งร้อย
ครับ
อย่างฝรั่งสีชมพูนี่ก็ขายกิ่งละ100ได้ครับ
อ๋อ มีมูลค่า
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ปัจจุบันนี่เรื่องการทำกิ่งตอนถือว่าได้ดีเนาะลุงนิดเนาะ
ครับได้ดีครับ
แรกๆลุงนิดหาตลาดยังไงถึงมีแหล่งขายครับ
แรกๆเลยคือลุงนิดขายต้นไม้ด้วยครับ
อ๋อ
ก็รู้จักเพื่อนฝูงครับที่ร้านต้นไม้ครับ
ครับ มีเส้นมีสายทางนี้
ครับ ก็อยู่ได้เลยครับ
โอ้ ก็อยู่ได้เลย <laughs> ถือว่าวางแผนดี
ครับ <laughs> ครับ
ได้ออกกำลังกาย อันนี้คือใช้ชีวิตชิวๆหลังเกษียณมีรายได้อีก
ใช่ ครับ ครับ
ครับ
อยู่ได้คือตอนแรกเราจะไปลงทุนอะไรเยอะค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงแรกเรายังเก็บผลผลิตอะไรไม่ได้เราก็ปลูกพืชอายุสั้นขายไปก่อนพวกหอมผักชีพริกมะเขืออะไรไปก่อนครับแล้วพวกไม้ตัวๆก็ค่อยๆทยอยลงทีหลังครับ มันก็จะเริ่มเป็น step step ของมัน
ครับ
พอพวกฝรั่งอะไรเก็บผลผลิตได้ หอมผักชีพริกมะเขือเราก็เลิกทำ ครับเราก็มาทำพวกนี้ต่อครับ
ครับ
ก็อยู่ได้
มาเก็บเกี่ยวฝรั่งต่อ
ใช่ครับ
ครับผม
ฝรั่งน้อยนา
ครับ
ก็เดี๋ยวพาไปดูป่าน้อยนาไป
ไปครับลุงนิดขออนุญาตเดินชมหน่อยครับ
ครับ <laughs> ได้ครับ
โอ้ เดินไปไหนก็มีความสุขเลยเพราะว่ามันไม่รกเนาะลุงนิดมันน่าเดินมากเลยนะนี่ครับ
ครับ ครับ
โอ้ทำได้สวยมากเลย แสดงว่าต้องขยันมากเลยนะนี่ครับลุงนิดถึงจะได้ขนาดนี้
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ก็บักเบนนะครับในตอนกิน
หมักเบน
บักเบนนะ
ตะขบยักษ์หรือว่าหมักเบนบ้านเฮ้าหายากแล้วนะลุงนิดเนาะ
นี่ ครับ
อันนี้ก็ตอนขายได้
ตอนขายครับต้นละ250 บาท
250 บาท
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
สุดยอดเลยโอ้อันนี้เป็นผลไม้ที่ออกทั้งปีไหมลุงนิด
ให้มันออกทั้งปีก็ได้ครับ
ครับ
ให้มันทั้งปีเราก็ทำแบบมะนาวอะครับ ไม่ให้น้ำมัน
อ๋องดน้ำ
งดน้ำครับ
บังคับให้ออกดอกก็ออกได้ทั้งปีเลย
ใช่ ใช่ครับ
ฝรั่งก็ออกทั้งปี
ครับ
มะนาวก็ออกทั้งปี
ใช่
มะพร้าวก็ออกทั้งปีอีก
อ๋อมะพร้าวทั้งปีถ้ามีน้ำ
<laughs> ครับ
<laughs> นี่ครับมันเป็นลูกแล้วเนี่ยเห็นไหม
อันนี้คือลูกหมากเบน
หมากเบนครับ
เอ้าลุงนิดเอาไปเอามาเนี่ยปลูกหมากเบนนี่เยอะเลยนะเนี่ย
ครับ
คิดว่าจะเอาไปขายยังไงครับตอนแรกทำไมปลูกเยอะ
ตอนแรกที่ปลูกนี่คิดว่าจะ ไอ้ทำกิ่งพันธุ์ขาย
อ๋อ
ครับเขาสั่งทีเยอะครับ
ครับ แสดงว่ามองตลาดกิ่งพันธุ์มาตั้งแต่เริ่มแล้ว
ใช่ครับก็
อ๋อแสดงผลผลิตนี่คือผลพลอยได้นะนี่
ใช่ครับ
ครับ
ลูกโตละ
โอ้ทำไมลูกโตจังเลยลุงนิด
ครับ
อยู่บ้านผมลูกเล็กๆเองมันเป็นเพราะสายพันธุ์หรือเปล่าครับ
<laughs> ไม่รู้นะครับ
โอ้รสชาติเป็นยังไงครับเนี่ย
หวานเหมือนตะขบปลาครับ
หวานเหมือนตะขบป่าอุ้ยดกเลย
ครับ ครับ ครับ
ดกมาก
อันนี้ก็ลูกก็ขายได้โลละ100โลละ50 บาท
โลละ50 บาท
ครับนี่พอ
ลูกก็ขายได้
ครับ
เขาบอกเขาทาเลยเนี่ยผมเริ่มสนใจแล้วนะคุยไปคุยมาเนี่ย
<laughs> ขายกิ่งพันธุ์ได้ขาย ผลได้
<laughs> ครับ สุดยอดเลย ต้นยางนาบางต้นก็เป็นเหลืองๆนะลุงนิดเนาะ
ครับมันเป็นเชื้อราในดินนะครับ
ครับ
ลุงใส่ขี้วัวมันเยอะ
อ๋อครับครับครับ
อีตอนที่ปลูกเอาขี้วัวรองก้นหลุม
ครับ
นี่น้อยนา
อันนี้ก็บักเขียบ
ปลาเขียบครับ
สีม่วงบ่ครับลุงนิด
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าดกเลยนะครับนี่ครับ
ครับ
เขาทาแห้งแล้วเวลาผลผลิตออกพร้อมกันได้เยอะนี่ลุงนิดไปขายยังไงครับเนี่ย
เขามาซื้อในสวนเลยครับแถวบ้านลุงไม่ค่อยมีไม่มีใครทำครับ
เขามาซื้อเลย แถวบ้านลุงนิดไม่มีใครทำ
ใช่
แต่ลุงนิดนี่คิดแตกต่าง
ครับ
ไม่ได้ทำพืชไร่เหมือนคนอื่น
ครับ
หันมาทำสวนแบบนี้เลยเวลากล้วยออกเครือสองเครืออย่างเงี้ยไปขายที่ไหนครับ
ครับ เขาก็มาที่สวนครับ
กล้วยเขาก็มาเอา
จะมีลูกค้าประจำครับ
แสดงว่าปัจจุบันทำมา3 ปีเงินวิ่งมาหาถึงที่แล้ว
ใช่
โอ้รอรับตังค์อย่างเดียว
ใช่ครับ
ผมอยากมี feel แบบนี้แหละ
<laughs> ถึงเวลาเขาก็โทรมาหาลุง
ครับ
ลุงมีไอ้นั้นไหมลุงในสวนลุงมีอะไรมั่งเรามีอะไรเราก็บอกเขาเขาก็มาครับมาเอา
ครับ ช่วงนี้มีฝรั่งช่วงนี้มีน้อยหนามะม่วงเราบอกเขาได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่อย่างคนรู้จักลุงนิดเยอะอย่างน้องน็อตมาถ่ายที่สวนเนี่ยคนก็รู้จักเยอะเมื่อวานนี้โทรมาจากนู่นสงขลาก็มีครับ
ครับ ครับ
สนใจมะละกอ
โอ้โห
<laughs> ครับ
ตอนแรกลุงนิดทำนี่คิดว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ไหมครับ
ไม่ได้คิดอะไรครับทำแบบชอบปลูกต้นไม้ก็ทำไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับไม่ได้คิดอะไรไม่ได้วางแผนอะไรเลย
ไม่ได้วางแผนไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คาดหวัง
ครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับ
ครับ
ที่เขารู้จักลุงนิดก็เพราะว่าเพื่อนฝูงมาเขาก็มาถ่ายลงลุงนิดไม่เคยลงเลยนะ
ครับ
<laughs> ไม่เคยลงไลน์ลงเฟซอะไรเลยครับ
ครับ
เพื่อนฝูงมาอย่างน็อตมาเนี่ยก็เคยเห็นเรื่องเล่าชาวนนไทยเขาลงอะไรใช่ไหมล่ะ
ครับ
ครับเขาลงก็ มีคนนั้นคนนี้ก็รู้จักกันเยอะครับเขาจะรู้จักกันเยอะผลผลิตเลยไม่ต้องหาตลาดยาก
อ๋อ
ครับ
ออนไลน์ทำตลาดให้เรียบร้อยเลย
ใช่ครับ
ครับมีแต่คนจะจ้องเข้ามาซื้อเลยตอนนี้ผลผลิตไม่พอ
ใช่ ไม่พอ
ครับผม หันมาตรงนี้มีลำไยด้วยนะนี่ครับ
หาลำไยครับ
ครับถ้าเดินไปเรื่อยๆนี่จะเจอพืชอย่างอื่นไปเรื่อยๆไหมนี่ครับลุงนิด
<laughs> นี่ก็มะม่วงก็มาแซมกันครับ
ครับ
มะม่วงหนองแซงอันนี้น้ำดอกไม้สีทอง
อ๋อ
ครับอันนี้น้อยหนา
แล้วพืชที่ลุงนิดปลูกไว้ปัจจุบันนี้เนี่ยครับมันจะอยู่ได้อีกกี่ปีครับเนี่ย
ก็คิดว่าอยู่ได้นานครับ
ครับ
เพราะว่ามันมีน้ำหล่อเลี้ยงมันเรื่อยเนาะ ที่มันตายเพราะว่ามันขาดน้ำ
ครับ
อืม
แสดงว่าจะกินยาวๆเลยสวนลุงนิด
ใช่ครับ
กินระยะยาว70 ปี80 ปีถ้าไหวก็ยังทำได้เรื่อยๆนะลุงนิดเนาะ
ใช่ครับ
ครับสวยมากเลยดีกว่าปล่อยพื้นที่ให้ว่างเนาะครับ
ใช่มะม่วงเราก็ปลูกมะม่วงที่มันออกนอกฤดูหรือว่ามันเป็นมะม่วงที่มันหนักกว่าเขาหน่อย
ครับ
ครับ
ยังไงครับ
แล้วมันจะได้ขายแบบมะม่วงนอกฤดูอย่างแก้วขมิ้นอย่างน้ำดอกไม้สีทองเราคุมมันออกข้างนอกฤดูได้ใช่ไหมล่ะเราก็ได้ขายตอนนั้นอีตอนในฤดูเราก็ไม่ต้องให้มันออก
ครับ
ครับเราก็ให้มันออกนอกฤดู
ออกนอกฤดูแล้วก็จะเป็นราคา
ก็อยู่ได้ ใช่
ครับ โอ้น้อยหนาลุงนิดนี่ดูไปดูมาก็ดกนะครับเนี่ย
ครับ
เต็มต้นเลย น้อยหนาสีม่วง
ครับ
หันมาด้านซ้ายนี้เจอแล้วอาวุธลุงนิดเนี่ย
<laughs> นี่ไง
อาวุธประจำสวน
ครับ
นี่เลยตัด ร้อนๆอย่างนี้ก็ตัดผ่าร้อนเลยเหรอครับไม่เหนื่อยนะครับลุงนิด
ครับ ก็เหนื่อยก็พัก
เหนื่อยก็พัก
ครับเหนื่อยก็พักหายเหนื่อยก็ทำต่อ
ครับ ทำเล่นๆไป
ทำเล่นๆไป
มันจะแปลนอย่างนี้ตลอดเลยเหรอครับสวนลุงนิดเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ได้มีหญ้าไม่มีโอกาสได้รกเลย
ไม่มี ยังไม่ทันได้เป็นดอกลุงนี่ก็ตัด
ครับ
มันก็ค่อยๆบางไปเรื่อย
ทีนี้ลุงนิดทำนี่เขาเรียกว่าบ้านสวนเนาะ
ๆครับ
อยู่เหมือนบ้านสวนหลังเล็กๆมีผลไม้หลากหลาย
ครับ ครับ
วันวันหนึ่งนี่ขออนุญาตสอบถามหน่อยเพราะว่าผมก็มีความฝันอยากอยู่แบบนี้เหมือนกัน
ครับ
กิจกรรมในแต่ละวันนี่ทำอะไรบ้างตั้งแต่ตื่นมานี่ลุงนิดครับ
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าลุงก็ให้อาหารปลา ให้อาหารปลาแล้วก็ ห่อเดินดูพวกผลไม้พวกน้อยนาอะไรพอจะห่อได้ก็ห่อครับ แล้วก็ตัดหญ้าตัดอะไรครับอยู่ไปวันๆเก็บแบบนี้ครับ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรครับ
ก็ทำในสวนนี่แหละ
เหนื่อยเราก็พักไปเรื่อยๆครับ
ครับเคยมีไหมลุงนิดทำมาอยู่อย่างนี้มา3 ปีเนี่ยเคยมีเบื่อไหมครับมีเหงาไหม
ไม่เบื่อครับไม่เบื่อไม่เหงาครับอยู่กับต้นไม้มีความสุขครับ
ไม่เหงาเลย โอ้
จนไม่อยู่บ้านน่ะอยู่บ้านก็ให้แฟนอยู่บ้านกับลูกลุงนิดไม่อยู่สวนคนเดียวอ่ะครับ <laughs> ชอบต้นไม้ครับตื่นขึ้นมาเห็น
<laughs> หนีมาเสพสุขในสวนคนเดียว
ครับ
ครับ
เราอยากปลูกอะไรกินเราก็ปลูกเนาะ ผักบุ้งเนี่ยผักบุ้งในร่องน้ำก็มีผักบุ้งครับ
ครับ อ๋อในร่องน้ำที่เว้นไว้ถ้าเป็นหญ้าตัดทิ้งเป็นผักบุ้งนี่เก็บไว้
ครับ ครับ
เอาไว้ทำกับข้าวได้อีก
ไปทำกับข้าวกินครับ
ครับผมอันนี้เป็นไม้ผลสลับกับไม้ป่าเลยนะลุงนิดเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้มะม่วงไอ้หนองแซง
หนองเสียงเวลาเดินมาอย่างนี้จำได้ว่าปลูกพันธุ์อะไรเลยครับลุงนิดหรือดูออก
ครับมันหนองแซง จำได้ครับตอนนี้ลุงนิดขายต้นไม้ลุงนิดดูใบรู้เลยมะม่วงอะไร ไม่ต้องไปเห็นลูกก็ได้
อ๋อ ครับ
ครับมองมา
เซียนแล้ว
ครับพอรู้
<laughs> โอ้สุดยอดเลยโอ้มีผึ้งด้วยนะครับ
มีผึ้งเลยครับมีผึ้งมีตั้งหลายรัง
มีตลอดนะผมมาตอนนั้นก็เห็นผึ้ง
ครับอยู่ตรงนั้นอีกรังหนึ่ง
แสดงว่าอยู่ที่นี่ไม่ใช้สารเคมีนะผึ้งมาอยู่นะลุงนิดเนาะ
มีผึ้ง ไม่ ใช่ครับไม่ใช่ครับ
นี่ครับผึ้งห้างบักใหญ่หนึ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เพิ่งมาอยู่ใหม่
อันนี้มาอยู่ใหม่
ครับ
ปัจจุบันนี้ผึ้งในสวนลุงนิดมีกี่รังแล้วครับ
มีประมาณ7 รังครับ
7 รัง
ครับ
โอ้เป็นธุรกิจขายน้ำผึ้งได้เลยนะนี่ <laughs>
<laughs>
โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ครับเขียบเบิ่น น้อยหนาสีม่วงนะครับแล้วก็มีพันธุ์เพชรปากช่อง
นี่เพชรปากช่องอยู่ตรงนี้
อยู่ฝั่งไหนครับ
นี่ครับ
ละมุดก็มี
อันนี้บักเบนกับแซมไปเรื่อยครับละมุดก็มีครับ
ครับ แซมไปเรื่อยเลยไม่มีระยะเลยนะลุงนิดเนาะ
ครับนึกอยากจะปลูกอะไรตรงไหนมันว่างก็เอาอะไรมาปลูกก็มาครับ
ครับอันนี้เป็นหลักการแบบง่ายๆเลยนึกอยากปลูกอะไรก็ปลูก
ครับ
ครับถ้าในมันถี่เราก็ตัดออกหรือแต่งกิ่ง
อันนี้เนี่ย ใช่อันนี้นาปากช่อง
ครับปากช่องนี้ราคาสูงนะนี่ลุงนิด
ครับโลละ80 บาทถ้าลูกสวยๆก็โลเป็น100 บาทอันนี้ปากช่อง
ผมเห็น 120ที่ขายอยู่ในปตท.ทุกวันนี้
120 บาท ครับ
เพชรปากช่องอันนี้ได้ตอนขายด้วยไหมครับ
อันนี้เสียบยอดนะครับไม่ได้ทำครับ
เสียบยอดขายได้
อันนี้มันจะลูกเขียวๆลูกจะเขียวแบบนี้
ครับ โอ้สวยเลย
ปากช่อง ครับอากาศมันแรงมันไม่ค่อยติดดอกมันยังเยอะมันร่วงหมดเลยครับ
ครับน้ำไม่พอ
น้ำไม่พอ
โอ้เขาทาเลย อันนี้เป็นมะพร้าวก็มันนั่น
ขาดน้ำครับ
ครับผมแซงก็ไม่ถือว่าเยอะเนาะลุงนิดเนาะ
ครับ
พอได้ผ่ากินแก้ร้อน
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าน้ำมันเต็มบ่อแล้วมันจะไหลลงร่องเนี่ย
ครับ
มันเลี้ยงมะพร้าวทีนี้ น้ำมันไม่เต็มลุงนี่สูบลาดสวน
ครับ
มะพร้าวขาดน้ำมันก็เลยลูกไม่สวย
อ๋อปกติจะปล่อยน้ำมาในร่องแบบนี้เลย
ครับ ใช่ที่เขาปลูกมะพร้าวกันเขาจะขุดร่องน้ำ
ครับ
ถ้าน้ำถึงมันจะเป็นลูกทั้งปี
ครับ
ครับ
อันนี้น้ำก็เลยไม่ถึง
น้ำไม่ถึง
อันนี้ทางเข้าสวนลุงนิดแล้วก็ต้นไม้ที่เป็นสวยงามข้างๆทางเข้าเนี่ยเป็นแหล่งรายได้อีกทางหนึ่ง
ครับ ครับ
ตอนกิ่งขายดีเลย
ครับ
โอ้สุดยอดเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสมมุติว่ามีใครทำสวนไปแล้วมีพันไม้พันอะไรสามารถทดลองตอนขายดูนะลุงนิดเนาะ
ครับได้ครับ
เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง
มันเพิ่มรายได้ให้เราเนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่มรายได้ให้เราทีนี้ไปดูสระนิดนึงไหมลุงนิดครับ
ได้ครับได้ครับ
พื้นที่5 ไร่นะครับจะพาพี่น้องเฮายางเบิงชมบรรยากาศเอากำลังใจไปน้ำกัน
<laughs> เผื่อใครอยากจะทำเนาะ
<laughs> ครับเผื่อมีใครสนใจอยากทำ
อยากจะทำสนใจ ครับ
ลุงนิดทำคนเดียวหมดเลยไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
คนเดียวหมดเลย
สองคนกับแม่กับป้าสองคนครับ
โอ้
ลุงกับป้า
ครับ
พอดีแบบชอบเหมือนกัน
ครับ
ชอบเหมือนกันก็ช่วยกันทำ
มาเข้าสวนแล้วรู้สึกมีความสุข
ครับ
ไม่เหงาเลย
ครับ
โอ้ ถือว่าเตรียมตัวดีนะนี่ลุงนิด พออายุ ลูกเรียนจบมีงานทำแล้วเรามาอยู่สวนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วสวนก็สวยด้วยอันนี้บ่อปลา
ครับ
นะครับ
บ่อน้ำนี่เขาก็มาเอาน้ำวันนี้ก็มีคนมาเอาน้ำ
อ๋อขายน้ำได้ขายยังไงครับน้ำทางนี้
ครับ ถัง1,000 ลิตรก็40 บาทครับ
1,000 ลิตร40 บาท
ครับถังสี่เหลี่ยมอ่ะ
โอ้
ครับ
ครับเอ้าแล้วน้ำของลุงนิดมันไม่หมดบ่อสักทีเหรอครับ
ไม่หมดครับ
ได้เรื่อยๆ
ครับ
เวลาเขามาซื้อน้ำเขาซื้อไปทำอะไรครับ
เขาไปรดต้นไม้มั่งเอาไปใช้มั่งครับบางคนเขาก็เอาไปหุงข้าวหุงอะไร
อ๋อ เอ้าเอาไปใช้ก็มี
ครับน้ำมันจืดน้ำมันใช้ได้ครับ
ครับ
ไปซักผ้าหุงข้าว เอาไปอาบเอาไปรดต้นไม้
โอ้สุดยอดเลยอิจฉาเลยลุงนิดเปิดน้ำขายเนี่ย
ครับ ครับ
เฉยๆเนี่ยก็ได้ตังค์แล้ว
ครับ
โอ
ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขามาเอาวันหนึ่งเป็นร้อยถังนะครับ
้ เป็นร้อยถัง
ครับลุงก็คิดว่าน้ำมันจะหมดหรือเปล่าแต่มันก็ไม่หมด
ไม่หมดเลย
ครับมันก็ออกมาใหม่เรื่อยเพิ่มไปเรื่อย
ขายตลอด
ครับร้อย
3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่เฉพาะที่ช่วงที่น้ำประปาขาด หรือว่าฝนแล้งเพราะบ้านเราที่โคราชนี้ฝนจะดีประมาณ5-6
อ๋อ
ปีแล้วก็แล้ง
ครับ
แล้วทีนี้น้ำที่มาทำผลิตน้ำประปามันก็แห้ง
ครับ
ช่วงนั้นเขาก็อาจจะมาเอาน้ำที่นี่
เราก็ได้ช่วยให้ชาวบ้านมีน้ำใช้
ใช่ครับ
ครับผมหันไปด้านหลังลุงนิดนะมะกอกน้ำเต็มเลยไม่เก็บกินเหรอครับลุงนิดเนี่ยหรือว่ากินเบื่อแล้ว
ใช่ครับ ก็ เบื่อเลย
<laughs> โอ้พุ่นนะครับอยู่พุ่นให้เป็นพ่วงบักโดกหนึ่ง นี่ละเพิ่นว่ากินเหลือเฟือเนาะนิดเนาะ
ครับ
มีอยู่มีกินเหลือเฟือพุ่นนะครับเป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่ สุดยอดแห้งแล้วปลาในบ่อนี้เลี้ยงปลาอะไรบ้างครับ
ปลานิลครับ
ปลานิล
ครับ
ได้จับกินไหมครับลุงนิด
จับกินครับ
กินเลยอุ้ย
มีเคยตัวนี้ครับ
โอ้มีปลาเยอะอยู่นะนี่
ก็พอมี
ผมนึกว่าปลาไม่มี
<laughs> มีตอนเช้าเนี่ยตอนนี้มันไม่ค่อยลอยตัวตอนเช้าพอให้อาหารเสร็จมันก็หายไปเงี้ยแบบนี้ครับ
ครับครับโอ้เขาทาแห้งได้พี่น้องเด้ออันนี้เป็นท้ายสวน
อยากกินปลาเราก็ ตกปลาได้หรือแหวาน ก็ได้กินละ
ครับหวานทีเดียวได้กินเลย
ครับ
ผลไม้ก็ครบมีปลาด้วยขาดไก่ไข่ได้นี่ครับลุงนิด
มีไก่ป่ามาอยู่ตัวหนึ่งอะนะ
เอาไก่ปลาเข้ามา
ไม่รู้มาจากไหน
โอ้บ่อนี้ลึกไหมครับเนี่ยหอยก็มี
ลึกครับหอยจูบก็มีครับนี่
หอยจูบก็มีนี่โอ้ไม่ต้องงมเลยอันนี้ไม้วางไว้ทำไมครับเนี่ย
ครับหอยจูบ ก็ไว้หอยมันจับครับเอาไว้ดูว่ามันโตหรือยัง <laughs> ไปเช็คหอย
ไว้เช็คหอย อันนี้เอามาเลี้ยงเหรอครับ
ครับก็เอามาปล่อยลงไปตลาดก็ซื้อมาโล2 โลก็เทไว้ครับ
ครับ แล้วก็เอาไม้ลงไว้
ทีนี้มันก็เริ่มจะเยอะ ครับ
มาเช็คดูว่ามันโตหรือยัง
ครับ
หรือว่าถ้าเราอยากจับกินก็ดึงไม้มาเลือกตัวใหญ่กินเลยนะลุงนิดเนาะ
ดึงไม้ขึ้นมาครับ ใช่ครับ
นี่
น้ำนี่ก็ลึกครับลึกพอสมควร
คุณนะโอ้บ่อลึกนะนี่ลุงนิด
ครับ ลึกครับสุดมือไมโครกลางอะครับ
โอ้โหบ่อเล็กๆแต่ว่าอัดน้ำเต็มเลย
ครับ
สุดยอดหันขึ้นมานี่ก็มี กล้วย
ครับ
นะครับเนาะ โอ้สุดยอดเลยครบวงจร มีจบครบที่เดียวเวลาเราทำอย่างนี้เวลาจะ ทำอาหารนี่ได้ไปซื้อไหมนี่ลุงนิดครับ
ก็ซื้อที่เราไม่มีครับ
ครับ ส่วนมากจะได้ขายมากกว่าเพราะว่าเรามีครบ
ครับ ครับช่วงโควิดลุงนิดไม่เดือดร้อนเลย
ไม่เดือดร้อนเลย
ช่วงโควิดครับ
สบายใจเลย
สบายใจมีถั่วฝักยาวมีมะเขือมีพริกมีทุกอย่างในสวน
ครับ โอ้เขาทาแห้งเลยครับเด้ออันนี้
นี่ตรงนี้จะสูบน้ำอันนี้จะเครื่องสูบน้ำที่สูบไปลาดสวน
ครับ เอาเครื่องสูบน้ำดูดขึ้นไปปล่อยใส่สวนเลย
ครับ
ครับโอ้
อาทิตย์ละครั้ง ไม่ต้องไปรดไม่ต้องสปริงเกอร์
ครับไม่ต้องทำสปริงเกอร์ยากปลูกพืชให้เต็มพื้นที่แล้วก็ปล่อยน้ำไปเลย
<laughs> ใช่ สูบน้ำลาดพอตอนนี้มันชุ่มแล้วก็ย้ายสายยางมาฝั่งนี้
ครับ ครับ
นี่ครับ
โอ้ด้านหลังนี่เป็นแก้วมังกร
แก้วมังกรครับ
อันนี้ทำใหม่แล้วครับเนี่ย
ทำใหม่เสริมมา <laughs> นึกอยากจะทำอะไรก็ทำครับ
<laughs>
อันนี้แก้วมังกรได้เหลืองอิสราเอลลูกเหลืองๆอะเนาะ
อ๋อลูกเหลืองๆ
ครับ
โอ้ยพอกิ่งเยอะๆแล้วนี่สามารถชำขายได้อีกแล้วนี่ลุงนิด
ทำขายได้อีกครับ
โอ้สุดยอดเลย เข้าท่าแห้งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ทำดีมากทำสวนสุดยอดมากเลยครับลุงนิดเอ้า
ครับ
โอเคแล้วอันนี้คือทั่วพื้นที่5 ไร่แล้วนะลุงนิดเนาะ
ครับนั่นก็ตะขบตรงนี้ก็มีลุงนิดจะปลูกไปทั่วครับ
ครับปลูกไปทั่วเลย
ผักเบียง ครับ
ครับสุดยอดแห้งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อ้าวโอเคแล้วครับลุงนิดครับ
ครับผม
พาเดินทั่วสวนแล้วเห็นแนวทางแล้ววันนี้ได้กำลังใจแล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้อยากให้ลุงนิดฝากคำแนะนำหาคนที่อยากทำสวนหน่อยครับทีนี้
ครับก็ต้องมีใจรักด้วยเนาะ ครับต้องมีใจรักด้วยแล้วก็ มีเวลาครับมีเวลา แล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะครับค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเยอะ ถ้าทำพวกไม้ป่าพวกฝรั่งเนี่ยหลายปีมันจะเก็บผลผลิตได้ ก็ปลูกพืชผักอายุสั้นก่อนครับหอมผักชีพริกมะเขืออะไรกันนี้ครับก่อนปลูกไปก่อนแล้วก็ปลูกพวก ฝรั่งพวกอะไรเสริมครับพอเก็บผลผลิตพวกฝรั่งพวกน้อยนาอะไรได้ตรงนั้นเราเลิกทำก็ได้ครับ
ครับ
ก็ทำอย่างอื่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเห็นช่องทางไปเองครับแล้วก็หัดตอนกิ่งไม้กิ่งพันธุ์ครับหาตลาดส่งกิ่งพันธุ์ด้วยอะไรด้วยครับ
ครับ
มันจะพอเราทำปุ๊บเราออกตลาดแล้วมันจะเห็นช่องทางไปเรื่อยครับถ้าคนขยันนะเนาะ
ครับ
จะมองเห็นช่องทางไปเรื่อย เงินมันอยู่ไม่ไกล ถ้าเรามองเห็นนะครับ เงินอยู่ในอากาศนะเนาะ ใครมองเห็นก็เอาได้มือใครยาวก็สาวได้สาวเอาครับ
<laughs>
<laughs> ครับผม้ครับ
โอ สุดยอดเลย เงินอยู่ในอากาศแต่ก่อนนี่ถ้าเราไม่ตอนกิ่งก็ไม่ได้เงินเนาะแต่พอเราตอนก็ได้เงินเลย
ใช่ครับ ใช่เลยครับ
ครับต้องลองเวลาเราทำไปถ้าทำไปมันจะเห็นช่องทางไปเรื่อยเนาะ
เห็นช่องทางไปเรื่อยครับ
ครับผม
แล้วพอขายได้เงินแล้วทีนี้มันจะเพลินมันจะสนุกครับ
ครับ
ครับ
สนุกเอาเงิน
ใช่ตอนนี้ไม่มีแรงทำเอาเงิน
<laughs>
<laughs> เงินเต็มเลยแต่ไม่มีแรงที่จะทำเอาครับไม่มีแรงครับ
ครับ เอาเท่าที่ได้นะน้องนิดเนาะ
เอาเท่าที่ได้ครับอยู่ได้
ทำชิวๆ
ครับผม
ครับโอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อครับพาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมสวนซัมมะปิเลยก็ว่าได้ นะครับสำหรับผู้ใดที่เบิ่งจนจบท้ายคลิปนะครับเด้อก็ฝากคอมเมนต์ไว้เนี่ยว่าคอยเบิ่งจนจบเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ แล้วก็อยากเบิ่งอีหยังอีกคลิปต่อไปสามารถคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวน้องน็อตจะไปถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับขอบคุณลุงนิดครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ